วิธีการสร้างลิงก์โปรโมทของตัวเอง สวัสดีค่ะ ออยคนดีคนเดิมเองนะคะ จากคลิปที่แล้วค่ะ ที่เราได้ทำการสมัคร Last Affiliate กันนะคะ ผ่านทาง Lazada Application นะคะ หรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ค่ะ Lazada AdSense นะคะ ขอแอบ spoil นิดนึงนะคะ ว่าทุกคนได้ผ่านส่วนที่ยากที่สุดไปแล้วค่ะ เก่งมากๆเลย เย้ สุดยอดนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดค่ะที่ดูมาถึงคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วเห็นว่าบัญชีเนี่ยยังไม่อนุมัตินะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ทาง Lazada นะคะเขาจะอนุมัติบัญชีนะคะ ก็ต่อเมื่อมียอดค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไปค่ะ และในคลิปนี้ค่ะ ออยจะพาทุกคนนะคะ มาสร้างลิงก์เพื่อนำไปโปรโมทในโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องสร้างลิงก์สินค้านะคะ ให้เป็นลิงก์ของตัวเองกันก่อน เมื่อสร้างลิงก์ไปแล้วนะคะ ลิงก์จะไม่มีวันหมดอายุค่ะ เมื่อเราโปรโมทไปแล้วนะคะ ลิงก์นั้นค่ะ ก็จะยังได้รับค่าคอมมิชชั่นอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าห้ามลบลิงก์ที่โปรโมทไปนะคะ แล้วก็เมื่อมีคนมากดที่ลิงก์ของเราค่ะ ลิงก์ของเราค่ะ ก็จะติดคุกกี้ไปอีก 7 วันค่ะ สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าคุกกี้ 7 วันคืออะไรการติดคุกกี้ 7 วันนะคะ ก็คือถ้าหากนะคะมีคนกดลิงก์ Affiliate ของ partner นะคะ เป็นคนสุดท้ายค่ะ ไม่ได้กดลิงก์ Affiliate ของคนอื่นเลย เมื่อลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ ภายใน 7 วันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามค่ะ ทาง partner เนี่ยก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นไปด้วย โอ้โห เรียกได้ว่านะคะ เพิ่มโอกาสในการได้รับค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นอีกด้วยค่ะ การสร้างลิงก์แบบกด Earn ใน Last Affiliate ของแอปพลิเคชัน Lazada สำหรับแบบที่ 1 ค่ะ ก็จะเป็นสินค้านะคะ ที่อยู่ในโปรแกรม Last Affiliate อยู่แล้วค่ะ และขั้นตอนการแปลงลิงก์นะคะ ก็แสนจะง่ายง่ายเลยค่ะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส เดี๋ยวออยนะคะ จะพาทุกคนไปสร้างให้ดูกันต่อจากนี้เลยค่ะ เริ่มแรกค่ะ กดเข้าเมนู Last Affiliate นะคะ เลือกหรือค้นหาสินค้าจากหน้าหลักได้เลย เมื่อพบสินค้าที่ต้องการโปรโมทนะคะ ก็กด Earn แล้วกดคัดลอกลิงก์ค่ะ เพื่อนำไปโปรโมทโลด เท่านี้เลยค่ะสำหรับการแปลงลิงก์ผ่านหน้าหลัก Last Affiliate ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ วิธีที่ 2 ค่ะ การสร้างลิงก์ Affiliate จากสินค้าหน้าหลัก Lazada ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรนะคะ ก็สามารถนำมาโปรโมทเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นได้หมดเลยค่ะ ยกเว้นสินค้านะคะที่เป็นทองคำหรือว่าจะเป็นสินค้าจาก Apple Store ค่ะ วิธีการสร้างลิงก์นะคะ ก็แสนจะง่ายๆไม่ต่างจากวิธีแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะอันดับแรกค่ะ เลือกสินค้าจากหน้าหลักที่ต้องการนะคะ เช่นรองเท้าคู่นี้ค่ะ จิ้มจุดๆๆ3จุดนะคะ ที่มุมขวาบน เลือกแชร์และคัดลอกลิงก์ค่ะ กลับเข้าสู่หน้าบัญชี เลือก Last Affiliate คลิกสัญลักษณ์แปลงลิงก์ตรงมุมขวามือนะคะ จากนั้นค่ะ วางลิงก์สินค้าที่คัดลอกมานะคะ แล้วกดยืนยันค่ะ ระบบค่ะจะคัดลอกลิงก์ที่พร้อมโปรโมทให้เรียบร้อยค่ะเพียงเท่านี้นะคะ partner ก็จะสามารถโปรโมทสินค้าทุกอย่างที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Lazada ได้เลยค่ะ 2 วิธีนี้นะคะ จะเป็นวิธีที่ easy easy มากๆเลย อยู่ที่ว่าใครนะคะ อยากจะเลือกใช้แบบไหน ไม่ใช่แค่สินค้าเท่านั้นนะคะ ที่โปรโมทได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญนะคะ หรือโปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถนำมาโปรโมทได้อีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการสร้างลิงก์โปรโมทหน้าแคมเปญของแอป Lazada นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก็บส่วนลดค่ะ Flash Sale หรือว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดของสินค้าแฟชั่นต่างๆนะคะ เราก็สามารถนำลิงก์ค่ะไปโปรโมทนะคะ เพื่อดึงดูดค่ะให้คนเนี่ยเข้ามาเก็บคูปองของเราได้ แต่ว่าวิธีการนั้นนะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวออยจะพาไปดูเลยค่ะ เริ่มจากเข้าสู่หน้าบัญชีกดเข้าสู่โปรแกรม Last Affiliate เข้าสู่หน้าหลักค่ะ Partner ก็จะพบกับฟีเจอร์ หน้ารวมแคมเปญค่ะ สามารถเลือกแคมเปญที่ต้องการโปรโมทจากฟีเจอร์นี้ได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ ซึ่งในหน้านี้นะคะสามารถดึงดูดลูกค้าให้กดลิงก์ Affiliate และติดคุกกี้ของ Partner ได้ค่ะ เมื่อลูกค้านะคะทำการซื้อสินค้า Partner ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วยค่ะ การโปรโมทลิงก์สินค้า เมื่อเราได้ลิงก์ของตัวเองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องประกาศให้โลกรู้ถึงการมาอยู่ของลิงก์ของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปโปรโมทลิงก์กันเลยดีกว่าค่ะ Let's go สำหรับช่องทางนะคะในการโปรโมทลิงก์ Affiliate ของเรานะคะ ก็สามารถทำได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram Twitter YouTube TikTok Line นะคะ หรือว่าจะเป็นบล็อกต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่วางลิงก์สินค้านะคะ แล้วมีคนสนใจมากดที่ลิงก์ของเรา แล้วเมื่อมีการสั่งซื้อที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ พาร์ทเนอร์ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากสินค้าชิ้นนั้นแล้วค่ะ แถมค่าคอมมิชชั่นของเรานะคะ ยังสูงสุดถึง 80% อีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการทำ Last Affiliate กับ Lazada สำหรับคู่มือการแปลงลิงก์นะคะ การโปรโมทสินค้าและกฎการทำ Affiliate แบบละเอียดนะคะ ออยจะใส่ข้อมูลต่างๆนะคะ ไว้ใน description ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถคลิกอ่านได้เลยค่ะ และครั้งหน้าค่ะ เดี๋ยวออยนะคะ จะพาทุกคนค่ะมาเช็คค่าคอมมิชชั่นนะคะ และวิธีการได้รับค่าคอมมิชชั่นในคลิปถัดไปนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ออยต้องขอตัวลา Lazada ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ